รักแรกของชรัณ ตอนจบบทจะรัก หลังจากตกลงกันได้แล้วชรัณก็ลากเธอมาหาแม่ทันทีเพราะเขาไม่อยากให้ท่านต้องรู้เรื่องพวกนี้จากคนอื่น ผมไม่อยากให้นาน้อยรู้เรื่องที่ผมกับหมิงกำลังคบกันจากปากของคนอื่น ก็เลยอยากมาบอกเรื่องนี้ด้วยตัวเอง นาน้อยอนุญาตให้ผมกับน้องคบกันนะครับ ผมสัญญาว่าจะดูแลน้องให้ดีจะไม่ทำให้น้องต้องเสียใจเพราะผมอย่างเด็ดขาด คนอื่นที่ว่าปลายตามองเขาด้วยสายตาไม่สบอารมณ์อย่างหนักแต่ชรัณกลับไม่ได้ให้ความสนใจไปมากกว่าแม่ของคนรักที่กำลังมองเขาด้วยรอยยิ้มเอ็นดูไม่เปลี่ยนซึ่งสำหรับเขาแล้วท่านคือคนสำคัญในชีวิตเพราะแบบนั้นเขาจำเป็นต้องพูดกับท่านตรงๆถ้าเราสองคนชอบพอกันนะก็ไม่ว่าหรอก ขอแค่ให้อยู่ในที่ในทางก็พอ ในส่วนของลูกสาวคนโตตอนนี้ก็มีรักใหม่ไปแล้วคงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ในเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่าท่านจะคิดผิดไป ผมจะดูแลน้องให้ดีครับจะไม่ทำให้หมิงต้องเสียใจแน่นอนครับ คำสัญญาที่เขาไม่เคยมอบให้กันสักครั้งทำเพียงฟ้ายิ่งโกรธจัดไหนจะสายตาที่เขาใช้มองน้องของเธออีกมันเต็มไปด้วยความรักในแบบที่เธอไม่เคยได้รับและคงไม่มีวันได้ด้วยสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนอย่างน้องสาวของเธอยิ่งไม่สมควร
ในหมิงสัญญากับพี่แล้วไง ว่าจะไม่ยุ่งกับรันเขา
เมื่อเขาขอตัวกลับไปเธอถึงได้รีบร้อนบุกเข้ามาหานางน้องตัวดีถึงห้องนอนก่อนจะกระชากอีกฝ่ายอย่างแรงให้หันมาพูดคุยกันให้รู้เรื่องถึงสิ่งที่อีกฝ่ายเพียรรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะแต่สุดท้ายก็ทำอย่างที่พูดไม่ได้นี่เป็นครั้งแรกที่น้องกล้าขัดคำสั่งซึ่งมันทำให้เธอโกรธจนหลุดทำบางสิ่งลงไป
พี่หมิวหมิงเจ็บตอบพี่มาก่อนสิว่าทำไมต้องเป็นผู้ชายคนนี้ด้วย หรือเพราะหมิงอยากเอาชนะพี่เป็นแบบนั้นใช่ไหมบอกมานะ
คำถามของพี่ทำให้คนฟังตกใจเป็นอย่างมากเพราะเธอไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะกล้าคิดกับเธอแบบนี้
หมิงไม่เคยคิดจะเอาชนะพี่สักครั้งก็ไม่เคย
เธอไม่รู้ว่าพี่สาวของเธอโกรธอะไรนักหนามันก็แค่เธอคบกับแฟนเก่าของตัวเองก็ไหนว่าเป็นคนบอกเลิกชรัณก่อนแล้วมาตอนนี้ทำไมต้องโกรธด้วยบางครั้งเธอก็ไม่เข้าใจความต้องการของพี่สาวว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายอยากให้เธอมีความสุขแน่เหรอทำไมทุกครั้งที่เธอพยายามจะมีความสุขถึงได้ขัดขวางไม่ก็พยายามทำลาย
ถ้าหมิงคิดแบบนั้นก็เลิกยุ่งกับรันสิแล้วพี่จะยอมเชื่อ
ขอแค่น้องรับปากเธอเองก็พร้อมที่จะบากหน้าไปคุยกับอดีตคนรักให้เขาเลิกยุ่งกับน้องสาวของเธอหรือถ้าเป็นไปได้เธอก็อยากให้น้องเลิกคบกับน้องสาวของชรัณไปด้วยเลยจะได้ตัดกันให้ขาดไม่ต้องมีเหตุผลที่ต้องเจอกันอีก
ไม่ค่ะ
ทว่าครั้งนี้ดูเหมือนสิ่งที่หวังนั้นมันจะไม่ง่ายเหมือนทุกครั้ง
หมิงว่าอะไรนะ
ไม่บ่อยเลยที่น้องสาวจะกล้าแข็งข้อด้วยนี่คงถูกชรัณเสี้ยมมาละสิท่าถึงได้กล้ามาอวดดีกับเธอแบบนี้แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนเธอคนนึงละที่จะไม่ยอมรับเรื่องบ้าๆพวกนี้ไม่ว่ายังไงพวกเขาสองคนก็ต้องเลิกติดต่อกัน
พี่ถามว่าเมื่อกี้หมิงพูดว่าอะไร
หมิงบอกว่าไม่ค่ะ
ที่ผ่านมาหมิงยอมพี่หมิวทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของขวัญวันเกิด หรือแม้แต่ของเล่นที่พ่อกับแม่ซื้อให้ แค่พี่หมิวเอ่ยปากว่าอยากได้หมิงก็ยอมยกให้ฟรีๆ แต่ครั้งนี้หมิงอยากทำอะไรตามใจตัวเองบ้างไม่ได้เหรอคะ
ตอนที่พี่สาวของเธอมีความสุขเธอเองก็ยังยินดีด้วย แล้วทำไมวันนี้วันที่เธออยากจะลองมีความรักดูสักครั้ง อีกฝ่ายถึงไม่นึกยินดีกับเธอ ถ้าแค่โกรธเพราะผู้ชายที่เธอดันรู้สึกดีด้วย คืออดีตคนรักของตัวเองเธอก็พร้อมที่จะเข้าใจได้ แต่ดูเหมือนว่านั่นมันจะไม่ใช่สิ่งที่พี่สาวของเธอคิดเลย อีกฝ่ายเหมือนแค่ไม่อยากเห็นเธอมีความสุขมากกว่า ซึ่งเธอรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ไม่ได้ เพราะอะไรทำไมถึงไม่ได้คะ หมิงไม่เข้าใจ มันเพราะพี่หมิวกลัว ว่าเขาจะรักหมิงหรือกลัวว่าตัวเองจะแพ้กันแน่ หมิง
ฝ่ามือที่กระทบเข้ามาทำให้เธอได้แต่ยืนอึ้ง เพราะคิดไม่ถึงว่าพี่สาวที่เธอรักยิ่งกว่าชีวิตจะกล้าทำอะไรแบบนี้กับเธอ แค่เพราะเธอไม่ยอมเลิกคบกับชรันตามคำสั่ง เท่านี้จริงๆนะเหรอ หรือเพราะมีเหตุผลอื่นหลบซ่อนอยู่กันแน่ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลแบบไหนมันก็ทำให้เธอเจ็บปวดไม่ต่างกันอยู่ดี
นี่มันอะไรกันหมิว ทำไมต้องทำกับน้องแบบนี้
เดือดร้อนแม่ที่ต้องตวาดขึ้นเมื่อวิ่งตามเสียงเอะอะเข้ามา แล้วพบเข้ากับภาพที่แม้แต่ท่านเองยังตกใจ
แม่ก็ถามคนโปรดของแม่เองก่อนสิ ว่าปากเก่งกับหนูก่อนทำไม ถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับรัน จากนี้ก็ไม่ต้องมานับฉันเป็นพี่
ความโกรธของพี่ดูเหมือนจะยิ่งรุนแรงมากกว่าที่คิด เพราะอีกฝ่ายถึงขั้นยื่นคำขาดว่าจะตัดพี่ตัดน้องหากเธอไม่ทำตามคำสั่ง ยายหมิว
ปิดเทอมเมื่อไหร่หมิวจะย้ายไปอยู่กับพ่อ เชิญแม่กับเด็กนี่อยู่ด้วยกันตามสบายเถอะ
ไม่ทันที่ใครจะได้เอ่ยอะไรออกมา เพียงฟ้าก็เป็นฝ่ายเดินบึ้งตึงหนีหายออกไปจากห้อง ทิ้งไว้แต่แม่กับเธอที่ได้แต่ยืนมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจ เพราะนัดกันว่าจะไปดูหนังรอบเที่ยงคืนด้วยกัน และเขาก็ขอแม่ให้เธอไปแล้วด้วย เพียงลดาจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แน่นอนว่าทันทีที่เห็นแก้มขวาของเธอชรันก็ถามขึ้นทันที ใครทำ ความเงียบของเพียงลดาทำให้เขาทำท่าจะเดินเข้าไปในบ้าน หวังจะเอาเรื่องคนที่เป็นต้นเหตุให้ถึงที่สุดที่กล้าทำเรื่องบ้าๆแบบนี้กับยายตัวเล็กของเขา
พี่รันอย่า หมิงไม่เป็นไร เราแค่ทะเลาะกันนิดเดียวเองค่ะ
เพราะไม่อยากให้เขาไปเอาเรื่องพี่สาว เธอถึงได้รั้งต้นแขนเขาเอาไว้ เชื่ออย่างไม่ต้องสงสัยว่าเขาจะเอาคืนให้เธอได้แน่นอน แต่เธอไม่ได้ต้องการให้เขาทำแบบนั้น เพราะรู้ดีว่าเรื่องราวมันจะยิ่งไปกันใหญ่ พี่สาวของเธอยังแรงอยู่ การไม่เข้าไปยุ่งกับอีกฝ่ายในตอนนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ทำไมต้องห้ามพี่
หมิงไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ปล่อยไปเถอะนะ
เห็นแก่แววตาอ้อนๆ นี่นานๆครั้งที่จะได้เห็นนี่หรอกนะ เขาจะยอมปล่อยไปสักครั้งก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่วายรั้งคนโดนพี่สาวหาเรื่องเข้ามาก่อน ความหวงแหนที่เกิดขึ้นทำให้เขากอดเธอแน่นยิ่งขึ้น พร้อมๆกับหัวใจที่นึกโกรธใครก็ตามที่ทำให้คนของเขาเจ็บ เชื่อเถอะว่าหากมีโอกาสแม้เพียงสักเล็กน้อย เขาจะไม่รีรอเลยสักนิดที่จะเอาคืนให้เธอ ทำไมถึงปล่อยให้เขาทำอยู่ฝ่ายเดียว ที่กับพี่ละดื้อนัก ยิ่งเธอยิ้มเขาก็ยิ่งหงุดหงิด เพียงฟ้าควรได้รับบทเรียนซะบ้าง กล้าดียังไงมาทำให้ยายเตี้ยของเขามีรอยขีดข่วนแบบนี้ เจ็บมากไหม
ไม่หรอกค่ะ
เธอเสียใจมากกว่าที่พี่สาวมองเธอในแง่ร้าย ทั้งๆที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอมักจะเป็นฝ่ายถอยให้ตลอด เพราะไม่อยากทำให้ใครต้องอึดอัด เธอไม่เคยเรียกร้องหรือรู้สึกอิจฉาเลย เวลาที่เห็นว่ามีคนรักพี่สาวของเธอมากแค่ไหน ออกจะภูมิใจเสียด้วยซ้ำไป แต่ทำไมกลับกันพี่หมิวถึงได้คิดว่าเธอต้องการจะเอาชนะ ทั้งๆที่ความจริงเธอก็แค่อยากทำตามใจตัวเองบ้าง มันก็เท่านั้นเอง ตั้งแต่มีปากเสียงกันคราวนั้น เพียงลดาก็ไม่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกับพี่สาวอีกเลย เพราะอีกฝ่ายไม่ยอมให้โอกาสที่ว่านั้นกับเธอ จนกระทั่งปิดเทอมพี่ของเธอก็เก็บกระเป๋าไปอยู่กับพ่อ พ่อซึ่งตอนนี้มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเธอเสียทีเดียว ยังคงยินดีต้อนรับเสมอ ถ้าเธอกับพี่อยากไปอยู่กับท่านที่กรุงเทพช่วงปิดเทอม ซึ่งมีแต่พี่เท่านั้นที่ไป ส่วนเธอขออยู่กับแม่ดีกว่า เพราะไม่อยากให้ท่านต้องอยู่คนเดียว สองเดือนแล้วที่ไม่มีข่าวอะไรจากพี่สาวกลับมา จนกระทั่งเธอบังเอิญได้เห็นท่าทีของแม่ในเย็นวันนี้ ท่านเหมือนคนกำลังคิดไม่ตกกับเรื่องอะไรบางอย่าง ถึงได้ถามขึ้น
มีอะไรเหรอคะแม่
เยหมิวนะ พี่เราเขาบอกว่าจะไม่กลับมาบ้านนี้แล้ว คำตอบที่ได้รับทำให้หัวใจของเธอหล่นหายไปชั่ววูบหนึ่ง ก่อนที่จะรีบขยับเข้าไปหาแม่ในทันทีที่ตั้งสติได้
ทำไมคะ
เขาท้อง สองเดือนมานี้ก็ไม่ได้ไปอยู่กับพ่อแกด้วยแต่ไปอยู่กับพ่อโรมที่หอพัก นี่พ่อแกกำลังไปคุยกับทางนั้น ว่าจะให้แต่งก่อนหรือว่ารอเรียนจบแล้วค่อยแต่งดี แต่ไหนๆก็ท้องแล้ว ก็คงต้องให้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องเป็นราว แค่ต้องไปคุยกันก่อนว่าจะอยู่ที่ไหน เธอไม่ได้ออกความเห็นในเรื่องนี้ เพราะคิดว่ามาถึงขั้นนี้แล้วพวกผู้ใหญ่ก็น่าจะหาทางกันได้ ในส่วนของพี่สาวนั้นเธอเชื่อว่าอีกฝ่ายฉลาดพอที่จะเลือกทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้ว จึงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ สุดท้ายเรื่องจบลงที่ว่าพี่สาวของเธอเลือกที่จะแต่งงานและย้ายไปอยู่กับพี่โรมที่บ้านของเขา โดยมีพวกผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำอยู่ห่างๆ ซึ่งหลังจากนั้นเธอกับพี่ก็แทบขาดการติดต่อกันไปอย่างสิ้นเชิง จะมีบ้างที่ได้เจอกันในงานเทศกาลต่างๆ ที่คนในครอบครัวจะต้องมารวมตัวกัน แต่ถึงอย่างนั้นอีกฝ่ายก็ยังวางตัวเย็นชา ไม่พูด ไม่สบตากับเธออยู่ดี อะไรจะฝังใจขนาดนั้นส่วนเธอกับพี่รัน จนถึงวันนี้เราสองคนก็ยังรักกันดีอยู่ อาจจะมีบ้างที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน แต่เราสองคนก็ฝ่าฟันทุกๆอย่างมาด้วยกันจนถึงวันนี้ได้อย่างน่าภูมิใจ นี่ก็สองปีเข้าไปแล้ว ที่เขายังคงเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามมาทำให้เธอต้องผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียว จะมีบ้างที่ทะเลาะกันตามประสาคนรัก แต่ถึงอย่างนั้นเราก็จะไม่ทะเลาะกันข้ามวัน ซึ่งเขากับเธอก็ทำตามกฎที่ว่านั้นเป็นอย่างดีเสมอมาเพราะแบบนั้นความรักของเรามันถึงได้อยู่มานานถึงวันนี้ และเธอเองก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกนานเท่านานด้วยเช่นกัน เรียนจบแล้วแต่งงานกันไหม คำถามที่อยู่ๆก็ดังขึ้น ทำให้เธอถึงกลับซ่อนรอยยิ้มไว้ไม่อยู่ ด้วยไม่คิดว่าเขาจะถามคำถามนี้กับเธอก่อน ในส่วนของเธอนั้นก็มีแอบคิดถึงอนาคตที่มีร่วมกันกับเขาบ้าง แต่ก็ไม่กล้าพอที่จะถามออกไปตรงๆ ว่าเขาคิดถึงขั้นนั้นกับเธอบ้างแล้วหรือยัง
กับหมิงเหรอ
ก็ต้องกับน้องสิครับ ทุกวันนี้เห็นพี่ไปมองใครอีกหรือไง แค่คนนี้คนเดียวก็ทำเข้าหัวหมุนจนไม่มีเวลาไปมองใครแล้วหากต้องแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นเธอไหมคนอะไรสมองช้าจริงแต่ถึงสมองช้าเขาก็รักไปแล้วจะให้เปลี่ยนใจหรือไปมองหาคนใหม่ก็คงไม่เอา
แม่เรียกสินสอดโหดนะคะพี่สู้ไหวเหรอ
ตอนพี่เธอเห็นเงียบๆอย่างนั้นพี่โรมก็แทบสิ้นเนื้อประดาตัวนะขอบอกแล้วกับเธอที่เป็นลูกรักด้วยแล้วแล้วก็ชรันจะต้องขายบ้านขายรถมาสู่ขอเธอแน่ซึ่งในเรื่องนี้เขาจะต้องจัดการเอาเองเพราะเธอจะไม่ยุ่ง นี่ใครครับใช่ลูกชายสุดที่รักนัมเบอร์วันของยายน้อยหรือเปล่า เขาไม่ได้พูดเกินจริงหรอกเพราะทุกวันนี้แม่ของเธอรักเขามากจริงๆอาจเพราะเจ้าตัวปากหวานแถมยังชอบพาแม่เธอหนีเที่ยวอยู่บ่อยๆเธอกับพี่ก็เลยตกกระป๋องอย่างที่เห็น
หมิงไม่เคยนึกภาพของเราสองคนในรูปแบบนี้เลยค่ะ
ที่ผ่านมาเธอกับเขาชอบหน้ากันที่ไหนล่ะใครเลยจะไปคิดว่าเราจะมีกันจนถึงวันนี้ ผิดกับพี่ที่คิดถึงภาพเราสองคนอยู่ด้วยกันแบบนี้มาตลอด พี่มีความลับจะบอก ไม่บ่อยเลยที่เขาจะบอกความลับให้ได้รับรู้เพราะแบบนั้นเพียงลดาจึงขยับเข้าไปใกล้
ลับมากไหมคะ
มากครับ
ไหนว่ามา
ความจริงแล้วพี่ ไม่ได้ชอบหมิวหรอกนะไม่เคยชอบ ความจริงที่ได้รู้ทำให้เธอรู้สึกโกรธเข้ามากกว่าตกใจ
แล้วพี่มาจีบพี่สาวของหมิงทำไม
ความจริงคนที่พี่ชอบคือคนแก่แดดที่วิ่งเข้าใส่ผู้ชายที่เข้ามาทำตัวชีกอกับพี่สาวของตัวเองมากกว่า คำตอบของเขาทำให้เธอนึกย้อนไปถึงวันนั้นวันแรกที่เราบังเอิญเจอกันเพราะเขาเข้ามาช่วยเธอกับพี่จากกลุ่มวัยรุ่นชายขี้เมาเอาไว้
พี่รัน
พี่พยายามเข้าหาหมิงแต่ก็ไม่สำเร็จพี่ก็เลยจำใจเข้าทางหมิวแทน แม้ว่ามันจะได้ผลแต่เขากลับรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเลยก็เลยเป็นฝ่ายขอยุติความสัมพันธ์ทว่าเพียงฟ้ากลับบอกว่าเธอต่างหากที่มีสิทธิ์บอกเลิกเขาซึ่งพูดจบเธอก็บอกเลิกกันจริงๆและไม่ลืมบอกทุกคนไปว่าตัวเองคือคนบอกเลิกซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดจะแก้ต่างอะไรในเรื่องนั้นด้วยคิดเอาเองว่าจบก็คือจบส่วนใครจะบอกเลิกใครก่อนไม่ใช่เรื่องสำคัญที่ต้องไปเอาชนะกันเลยสักนิดดีเสียอีกที่เขาจะได้มีโอกาสไปสารภาพรักกับคนที่เขารักจริงๆสักที
เรื่องยายฝ้ายล่ะที่รายนั้นเข้ามาทักหมิงก่อนไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมคะ
รายนั้นเข้ามากลางเทอมทำให้ไม่ค่อยมีเพื่อนส่วนเธอเองแม้จะเป็นเด็กเก่าแต่ก็หาเพื่อนได้ยากเหลือเกินซึ่งแน่นอนว่าทันทีที่อีกฝ่ายมาขอกินข้าวด้วยคนเพื่อนน้อยอย่างเธอหรือจะกล้ายิงใส่ดีใจจนแทบจะบ้าแล้วที่ในที่สุดก็จะได้มีเพื่อนกับเขาสักทีซึ่งเรื่องที่เธอมีเพื่อนน้อยก็มีสาเหตุอยู่เหมือนกันเธอเพิ่งมารู้ทีหลังจากเพื่อนกลุ่มอื่นๆว่าพี่สาวของเธอมักเอาเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงไปพูดทำให้ไม่มีใครอยากคบเธอยกตัวอย่างเช่นเธอมีนิสัยชอบขโมยของจนถึงขั้นเคยถูกตำรวจจับหรือแม้แต่เรื่องที่เธอเป็นคนชอบนินทาคนอื่นก็ด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่น่าจะเป็นคนชอบใส่ร้ายใครของพี่สาวเธอทำให้ทุกคนที่ได้ยินปักใจเชื่อจนไม่มีใครอยากคบกับเธอบางก็กลัวว่าจะถูกเธอขโมยของบางก็กลัวเธอเอาเรื่องของตัวเองไปนินทาต่อซึ่งทันทีที่รู้ยอมรับว่าเธอโกรธมากจริงๆหลังจากที่เคยคิดว่าจะหาทางปรับความเข้าใจก็เลยเลิกล้มไปทอฝ้ายเองก็เคยได้รับคำเตือนแบบนั้นเหมือนกันตอนแวะไปเที่ยวที่บ้านแต่ยายนั่นไม่เชื่อเราถึงได้คบกันจนถึงวันนี้ ครับตามนั้นเลย แต่ยายฝ้ายเขาชอบหมิงจริงๆนะ แม้ตอนแรกจะเข้าหาเพราะมีจุดประสงค์ แต่นานวันยายนั่นก็แทบจะเปลี่ยนข้าง เพราะเขาชอบที่ได้เป็นเพื่อนกับหมิงจริงๆ
เรื่องนี้เขามั่นใจได้ว่าน้องสาวของเขาชอบคนรักของเขามาก เผลอๆอาจจะมากกว่าพี่ชายอย่างเขาก็ได้ เพราะอีกฝ่ายมักจะชอบย้ำอยู่บ่อยๆ ถ้าหากเขาทำให้เพื่อนรักของตัวเองเสียใจ ความเป็นพี่น้องของเราจะถือว่าสิ้นสุดลงทันที ร้ายทั้งพี่ทั้งน้อง
ถึงร้ายก็รักนะครับ พี่รักแค่หมิง รักคนนี้คนเดียวมาตลอด
เธอขอดีใจได้ไหมว่าเขายอมสารภาพเรื่องนี้ให้ได้รับรู้ เพราะมันทำให้เธอวางทุกๆความรู้สึกผิดที่มีต่อพี่สาวลงไปอย่างหมดสิ้น และทำให้เธอกล้าที่จะรักเขามากขึ้นด้วย ผู้ชายคนนี้ของเธอจ้ะ ตัวเองดันพลาดเองช่วยไม่ได้ แม้จะแต่งงานไปแล้ว แต่เพียงลดากับชลันก็ยังตกลงกันว่าเราสองคนจะยังไม่มีลูกในตอนนี้ เพราะเธอยังสนุกกับงานที่ได้ทำหลังเรียนจบอยู่ ในส่วนของสามีนั้นก็อยากเป็นรักเดียวในใจของเธอ เขาหวง กลัวว่าเธอจะแบ่งความรักไปให้ลูก ซึ่งพอความต้องการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เราสองคนก็เลยมีความสุข ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันถึงเรื่องทายาท จะมีก็แต่พวกแม่ๆนั่นแหละ ที่รอวันที่จะได้อุ้มหลานใจจดใจจ่อ ซึ่งเธอเองก็ขอเวลาอีกนิด แล้วจากนั้นจะทำให้พวกท่านสมใจแน่นอน
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอคะ
หญิงสาวที่เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเอ่ยถาม เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นร่างเล็กที่ผอมลงกว่าครั้งล่าสุดที่เจอ เล่นอยู่แถวๆหน้าทีวีห้องรับแขก โดยมีแม่ของเธอนั่งอยู่เป็นเพื่อนไม่ห่าง อืม เห็นว่าคราวนี้ยายหมิวจะหย่า สงสารก็แต่หนูริน หนูรินหรือน้ำริน หลานสาวที่แสนน่ารักซึ่งตอนนี้ครอบครัวกำลังมีปัญหาใหญ่ ซึ่งถ้าถามความเห็นเธอคิดว่าเด็กไม่ควรต้องมารับรู้เรื่องราวพวกนี้ แกควรใช้ชีวิตในวัยนี้ให้มีความสุข และเรื่องนี้คนเป็นพ่อและแม่ควรต้องทำให้มันดี ไม่จำเป็นด้วยที่ต้องให้คนนอกคนไหนไปสอน
เราทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะแม่ ที่ทำได้ตอนนี้ก็มีแต่ต้องช่วยกันดูแลหลานให้ดี
ภาพครอบครัวสุขสันต์ที่ใครต่อใครได้เห็นผ่านโซเชียลนั้นคือภาพลวงตา เพราะความจริงแล้วพี่โรมไม่ใช่คนที่รักครอบครัวขนาดนั้น เบื้องหลังชีวิตของเขามีใครหลายๆคนซ่อนอยู่ ซึ่งกว่าพี่สาวของเธอจะรู้เวลาก็ล่วงเลยมานานสองปี เมื่ออยู่ๆก็มีผู้หญิงอุ้มลูกชายบุกมาหาสามีของตัวเองถึงบ้าน และประกาศก้องกลางสถานที่แห่งนั้นว่าตัวเองคือเมียอีกคนของพี่โรม และหนูน้อยคนนั้นก็คือลูกชายของเขานับตั้งแต่นั้นมาชีวิตคู่ของพี่สาวเธอก็มีแต่ปัญหา และทุกครั้งที่อีกฝ่ายทะเลาะกับสามีก็มักจะพาหลานมาทิ้งไว้ที่นี่ ส่วนตัวเองก็หนีไปเที่ยวกับเพื่อนที่ต่างจังหวัด บางครั้งไปไม่กี่วันก็กลับเพราะคิดถึงลูก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ไปเป็นเดือนๆ ครั้งนี้ก็น่าจะไปนานอีกตามเคย เธอชินแล้วที่ต้องรับหน้าที่ดูแลหลานสาวแทนพี่ เรื่องนี้ไม่เคยเป็นปัญหาของเธอกับแม่เลยสักครั้ง แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกของหลานแล้วล่ะก็ การได้อยู่กับพ่อแม่ของตัวเองมันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดไม่ใช่หรือไง
ทำอะไรอยู่คะคนสวยของน้าหมิง
หญิงสาวหยุดทุกความคิดเมื่อเดินมาจนถึงตัวหลานสาวที่แสนน่ารักของตัวเอง และทันทีที่ได้เห็นหน้า รอยยิ้มน่ารักก็ปรากฏให้ได้เห็นทันที
น้าหมิงกลับมาแล้ว น้องรินเล่นของเล่นอยู่ค่ะ
คำตอบที่ได้พานทำให้น้ำตาของเธอไหลออกมาดื้อๆเพราะของเล่นที่ว่ามีเพียงตุ๊กตากระดาษเก่าๆเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้นในขณะที่พ่อแม่ต่างใช้ชีวิตหรูหราเพื่อหลอกคนในสังคมว่าครอบครัวยังมีความสุขดีอยู่แต่กลับปล่อยให้ลูกนั่งเล่นของเล่นเก่าๆแบบนี้ใช้ได้เหรอจะด่าก็กลัวหลานได้ยินเข้าประเดี๋ยวภาพลักษณ์ดีๆของเธอจะเสียหายหมด
แต่น้าหมิงว่าน้องตุ๊กตากระดาษน่าจะอยากได้บ้านใหม่แน่ๆเลยค่ะเราออกไปซื้อบ้านสวยๆให้น้องกันดีไหมคะ
ได้เหรอคะ
ได้สิคะวันนี้น้าหมิงได้เงินมาเยอะแยะเลยน้องรินอยากได้อะไรนะจะซื้อให้หมดเลยดีไหมคะ
อ้อมกอดของหลานคือความสุขไหนจะกลิ่นหอมๆจากแป้งนี่อีกทุกสิ่งที่ได้สัมผัสอยู่ในตอนนี้ทำให้ความเหนื่อยที่มีมาทั้งวันหายลับไปกับตาน่าเสียดายแทนพ่อแม่ของหนูน้อยคนนี้ทั้งๆที่มีลูกน่ารักขนาดนี้แต่กลับไม่เห็นค่า
น้องรินรักน้าหมิงที่สุดในโลกเลยค่ะ
ต่อให้โลกทั้งใบนี้จะใจร้ายกับหลานของเธอสักแค่ไหนแต่เธอก็อยากทำให้แกมีความสุขในทุกช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่อยู่ดีส่วนเรื่องของพ่อแม่หลานเธอตั้งใจเอาไว้แต่แรกแล้วว่าจะไม่ยื่นมือเข้าไปวุ่นวาย
น้าหมิงก็รักน้องรินที่สุดในโลกเหมือนกันค่ะ
เรื่องอื่นช่างมันเถอะเธอไม่สนใจแล้วว่าใครจะหย่ากันหรือจะไปตายที่ไหนหลานของเธอต้องมีความสุขนี่ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ ภาพของชรันที่กำลังตั้งใจต่อบ้านของเล่นให้หลานสาวของเธอนั้นเป็นภาพที่ทำให้เธอมีความสุขจนหลุดยิ้มแม้จะไม่ถูกกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อยสักเท่าไหร่แต่วันนี้ทั้งวันเขากลับทำมันได้ดีจนตอนนี้หลานสาวตัวน้อยของเธอเริ่มติดลุงรันมากกว่าเธอแล้ว
ลุงรันเก่งที่สุดเลยค่ะ
ไม่ทันขาดคำเสียงใสๆก็ร้องลั่นขึ้นอย่าเมื่อบ้านตุ๊กตาหลังงามเสร็จสมบูรณ์ไร้ที่ติด้วยฝีมือลุงรันขาที่เธอเพิ่งได้เจอแต่เพราะความใจดีของคุณลุงเธอจึงยอมให้เข้าใกล้ก่อนจะกลายเป็นสนิทกันไปในที่สุด ไหนคะรางวัลของลุง หนูน้อยให้รางวัลคุณลุงขาด้วยการก้มลงไปหอมแก้มสากถึงสองฟอดใหญ่ทำเอาคนถูกหอมถึงกลับเสียอาการยอมรับก็ได้ว่าเขากำลังถูกหลานสาวตกซึ่งตอนนี้เขาไม่แปลกใจแล้วจริงๆว่าทำไมคนรักถึงได้ยอมเทนัดของเราแทบจะทุกครั้งเพียงเพราะเธอกลับไปถึงบ้านแล้วพบว่าหลานสาวจะขอมาอยู่ด้วยในช่วงเวลาสั้นๆเพราะหากเขามีหลานที่น่ารักแบบนี้เขาเองก็ไม่อยากออกไปไหนเหมือนกัน ถ้าเรามีลูกสาวคงน่ารักเหมือนน้องรินนะว่าไหม น้องรินทำให้เขาเริ่มรู้สึกอยากมีลูกเป็นของตัวเองขึ้นมาบ้างแล้วติดก็แต่แม่ของลูกนี่แหละไม่รู้ว่าจะพร้อมเป็นคุณแม่หรือยัง
ไม่รู้สิคะเราอาจจะได้ลูกชายที่มีนิสัยดื้อแบบพี่ก็ได้
ตัวเองไม่ดื้อเลยว่างั้น
หมิงออกจะเรียบร้อยตอนสี่ขวบหมิงเคยประกวดหนูน้อยมารยาทงามได้ที่สองด้วยนะไม่อยากจะคุย
ก็เห็นคุยอยู่ เรามีลูกกันสักคนดีไหมครับ ปกติคนอยากมีลูกด้วยกันเขาจะขอกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอแต่ก็นะนี่สามีใครสามีของเธอเองชรันไม่เคยคิดจะพูดอ้อมค้อมเขาคิดแบบไหนก็พูดออกมาตรงๆแบบนั้นเพราะแบบนี้เราถึงทะเลาะกันน้อยมาก
เรื่องอะไรมาถามหมิงอยากมีก็ทำเองสิคะหมิงเคยไม่ตามใจพี่ตอนไหนกัน
นี่ถือได้ว่าคุณเธอขาอนุญาตแล้วนะเพราะงั้นนับจากนี้ไปไม่เกินสองเดือนคุณลูกขามาแน่นอน ย้อนไปหลายปีก่อนหน้านี้
ทำอะไรพี่สาวฉันอีบ้า
ชรันที่ตั้งใจจะเข้าไปช่วยสองสาวจากพวกชายฉกรรจ์ถึงกลับชะงัก เมื่อร่างเล็กๆของหนึ่งในนั้นกระโจนเข้าหาพวกมันอย่างไม่เกรงกลัว ผู้หญิงบ้าอะไรวะเนี่ย ตัวเท่าลูกแมวแล้วใจกล้าจนน่ากลัว
พอแล้วหมิงรีบกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวแม่เป็นห่วง
เจ้าของคำพูดที่ดูเหมือนจะเป็นคนพี่ทำให้เขาต้องชิงตัดหน้า เพราะไม่อยากให้สาวๆต้องพากันเสี่ยงกลับบ้านกันเอง ให้ผมไปส่งไหม
คะ
ก็เผื่อพวกนั้นมันดักรอ แต่ถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่เป็นไร เขาก็แค่ผ่านมาแล้วเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่ม ที่ถามก็เพราะเป็นห่วง ผู้หญิงต่อให้เก่งกาจแค่ไหนอย่างไรก็แพ้แรงผู้ชายอยู่ดีแหละ อีกอย่างใครจะไปรู้ ไอ้พวกนั้นมันอาจจะแค้นที่สู้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวไม่ได้ พากันดักรออยู่ก็ได้ ไม่เสี่ยงเลยน่าจะเป็นผลดีกับพวกเธอสองคนมากกว่า
เอาไงดีหมิง ให้เขาไปส่งไหม
ปกติพี่สาวเธอไม่เคยมีท่าทีลังเลแบบนี้มาก่อน อย่าบอกนะว่าแพ้ความหล่อของหมอนี่ไปแล้ว แต่ก็อย่างว่าล่ะ คนหล่อทำอะไรก็ดูน่าเชื่อถือไปหมด ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาอาจจะมีเจตนาที่ไม่น่าคบหาก็ได้ ซึ่งเธอไม่อยากไว้ใจใครง่ายๆ พี่สาวของเธอเองก็ด้วย ไม่ควรไว้ใจพวกผู้ชาย
ไม่ต้อง พี่สาวฉันฉันดูแลเองได้
ก็ไม่ได้ต่างจากที่คิดที่คนน้องจะปฏิเสธ เธอคงไม่ไว้ใจเขาพอๆกับไอ้พวกนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ความคิดที่ผิดอะไร ออกจะฉลาดรู้จักเลือกเสียด้วยซ้ำไป
แต่พี่ว่าให้เขาไปส่งดีกว่า รบกวนหน่อยนะคะคุณ
ชรันครับ หรือจะเรียกรันเฉยๆก็ได้ ไอ้หน้าหม้อเห็นคนสวยๆหน่อยไม่ได้ทำเป็นหวังดี ที่แท้ก็หวังจะจีบพี่เธอละสิ มุกโบราณมาก ไม่นานทั้งสามก็มาถึงบ้านหลังน้อยที่สองสาวอาศัยอยู่กับแม่ที่ทำอาชีพขายข้าวแกงที่ตลาด อีกฝ่ายจ้องมองอย่างสงสัยอยู่นาน กระทั่งเพียงฟ้าเป็นคนรับหน้าที่อธิบายให้แม่ฟัง
นี่ชรันค่ะแม่ พอดีระหว่างทางเกิดเรื่องนิดหน่อย เขาก็เลยอาสามาส่ง
เธอชอบผู้ชายคนนี้ ระหว่างทางยิ่งได้พูดคุยก็ยิ่งรู้สึกชอบ แต่เหมือนว่าคนที่เขาเอาแต่มองจะเป็นใครอีกคน ซึ่งเพียงฟ้าไม่ชอบเลย แต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็ต้องเป็นเธอเท่านั้นที่อยู่ในสายตาของใครต่อใคร แต่ทำไมกับเขาคนนี้ คนที่เขาเฝ้าแต่คอยมองตามหลังอยู่ตลอดเวลาเลยนั้นกลับเป็นอีกคนไปได้ ขอบคุณมากนะจ๊ะ เรารีบกลับหรือเปล่า น้าเพิ่งทำกับข้าวเสร็จ อยู่กินด้วยกันก่อนสิ เป็นนางน้อยที่ถามขึ้นอย่างเอ็นดูหนุ่มน้อยตรงหน้า จะดีเหรอครับ ดีสิ กินหลายคนอร่อยออก มาลูกมาเข้าบ้านก่อน แล้ววันนั้นเองที่เขามีโอกาสได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในบ้านเล็กๆหลังนั้น มันทำให้เขายิ่งรู้สึกชอบใครอีกคนมากขึ้น แต่ดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ เพราะแบบนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องเข้าทางพี่สาวของเธอแทน กว่าชายหนุ่มจะกลับถึงบ้านก็เกือบสองทุ่มกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่น้องสาวของเขาควรจะเข้านอน ไม่ใช่มานั่งหน้ามุ่ยอยู่แบบนี้ เขาในฐานะพี่ชายจะทำเป็นมองไม่เห็นเลยก็ไม่ได้ เป็นอะไรเราทำไมทำหน้าเหมือนคนถ่ายไม่ออกแบบนั้น
น้องยังหาเพื่อนไม่ได้เลย นี่กินข้าวคนเดียวมาจะครบสามวันแล้วเนี่ย
อีกฝ่ายบ่นอุบอิบในลำคอก่อนจะตวัดสายตามองพี่ชายอย่างเคืองๆเพราะอีกฝ่ายย้ายมาอยู่ได้ไม่นานก็มีเพื่อนเต็มไปหมดต่างจากเธอที่ไม่มีใครยอมคบด้วยไม่รู้เพราะนิสัยคิดอะไรก็มักจะพูดออกไปตรงๆของตัวเองหรือเปล่าแต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะในเมื่อเธอก็เป็นของเธอแบบนี้มานานแล้วและไม่คิดที่จะเปลี่ยนนิสัยนี้ของตัวเองเพียงเพราะอยากได้ความเป็นเพื่อนจากใครด้วย พี่แนะนำให้เอาไหมคนนี้น่ารักนิสัยดีพึ่งพาได้ ถูกใจเราแน่นอน ใครจะมีคุณสมบัติที่แสนจะน่าเป็นเพื่อนแบบนั้น
ใครคะ
ชายหนุ่มไม่ได้ตอบกลับไปในทันทีเพราะต้องการเป็นคนพาน้องไปเจอกับเพื่อนใหม่ด้วยตัวเองมากกว่าซึ่งเขาเชื่อเหลือเกินว่าน้องจะได้เจอเพื่อนที่ดีคนหนึ่งคนที่รักและปกป้องน้องสาวของเขาได้ ไม่นานสามวันน้องสาวก็วิ่งหน้าบานมาบอกว่าในที่สุดหลังจากใช้เวลาอยู่ครึ่งวันอีกฝ่ายก็สามารถทำให้เพียงลดายอมเป็นเพื่อนด้วยได้สำเร็จซึ่งทุกอย่างมันเข้าทางเขาไปหมด
พี่รันสารภาพมาซะดีๆ นี่ตัวแอบชอบเพื่อนน้องเหรอ ใช่ไหม
เป็นพี่น้องกันมาทั้งชีวิตมีหรือที่เธอจะไม่รู้ใจพี่ชายตัวเองน่ะและที่ต้องถามก็เพราะเธอรู้จักนิสัยของพี่ชายตัวเองดีเพราะแบบนั้นถึงได้ไม่อยากให้อีกฝ่ายมาทำให้เพื่อนรักต้องเสียใจหากเขาไม่ได้คิดที่จะคบหากันอย่างจริงจัง ชอบ
ให้น้องช่วยไหม หมิงเป็นคนน่ารักมากนะ ถ้าพี่อยากให้ช่วยก็ต้องเลิกเจ้าชู้ก่อน ไม่อย่างนั้นอย่าหวังว่าน้องจะยอมช่วย เพื่อนคนนี้น้องรักมาก ตัวห้ามมาทำให้เสียใจเด็ดขาด
ตอนแรกที่พี่ชายชี้ให้ดูว่าลองเข้าหาเพียงลดาเธอยังไม่ได้เอะใจสงสัยอะไรแต่พออีกฝ่ายชอบมาเซ้าซี้ถามเรื่องเพื่อนก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆก็เลิกแล้วไหมตอนนี้เราเห็นพี่คบใครคนไหนหรือไง กับเพียงฟ้าก็เลิกกันไปแล้วและไม่คิดที่จะกลับไปคบด้วยอีกแน่ๆผู้หญิงบ้าอะไรวันๆเอาแต่พูดเรื่องไม่ดีของน้องสาวตัวเองให้เขาฟังเธอเหมือนเป็นโรคจิตอ่อนๆที่เห็นใครได้ดีกว่าตัวเองไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับน้องสาวยิ่งไปกันใหญ่ซึ่งเขาไม่เห็นว่าเพียงลดาจะเป็นอย่างที่เธอว่าตรงไหนอีกฝ่ายใจดีแถมยังชอบแวะไปให้อาหารลูกแมวจรอยู่บ่อยๆหรือแม้แต่ลุงยามหน้ามหาลัยเธอก็ซื้อขนมไปฝากเรื่อยการกระทำเหล่านั้นเขาได้เห็นจนกลายเป็นความเคยชินไปแล้วคนแบบนี้น่ะเหรอจะร้ายกาจแบบนั้นเขาไม่เชื่อหรอกถ้าเปลี่ยนจากคนน้องเป็นคนพี่ก็ว่าไปอย่างไหนจะเรื่องที่เป้าหมายของเขาดันไปตกหลุมรักไอ้โรมนั่นอีกนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่เขาเผลอทำพลาดเพราะเอาแต่มองตามเธออยู่ห่างๆรู้ตัวอีกทีเธอก็ปันใจไปให้คนอื่นแล้วยิ่งเห็นเธอแสดงท่าทีว่าชอบมันเขาก็ยิ่งอยากกันมันออกไปให้พ้นสุดท้ายก็เลยสร้างเหตุผลให้มันเจอกับเพียงฟ้าซึ่งทุกอย่างก็เหมือนจะเข้าทางแผนการของเขาไปเสียหมดเพราะว่ามันดันเป็นอีกคนที่พ่ายแพ้ให้กับความสวยปลอมๆของผู้หญิงบ้านั่นจนในที่สุดทั้งสองคนนั้นก็ตกหลุมรักกันตามแผนการที่เขาวางเอาไว้ที่เหลือจากนั้นก็ทางสะดวกสำหรับไอ้รันคนนี้เขาจะได้เดินหน้าจีบรักแรกของตัวเองอย่างจริงๆจังๆเสียที จบบริบูรณ์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นสำหรับสมาชิกที่น่ารักทุกคนของพวง ก่อนอื่นพวงกับทีมงานก็ขอกล่าวต้อนรับทุกๆคนอย่างเป็นทางการนะคะ หวังว่าแฟนๆจะสนุกและเต็มอิ่มกับนิยายที่พวงจะหามาเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ อยู่กันไปนานๆเลยนะ ยังมีนิยายอีกมากเลยค่ะที่พวงกับทีมงานตั้งใจอยากจะสร้างขึ้นมา ให้ทุกคนได้เต็มอิ่มกับช่วงเวลาที่แสนวิเศษนี้ และถ้าชอบนิยายของพวงชมพู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องต่อๆไปของเราจ้า